กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่ต๋องครับท่านผู้ชม แม่ต๋องนี่เพิ่นมีโชคมีดวงครับท่านผู้ชม ถือเลขมาหลายงวดแห่งติดต่อกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถือเป็น10งวดพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเราก็ขายปิ้งไก่อยู่ ข้างทาง ต้นไม้ข้างบ้านเพิ่นนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นฝันว่าได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ครับขับมอเตอร์ไซค์ขายปิ้งไก่ครับขับมอเตอร์ไซค์ขายปิ้งไก่ ทะเบียนรถนี่เด็ดแห้งครับท่านผู้ชมทะเบียนรถเด็ดแห้งที่เด็ดแห้ง ไปตรงกันกับเลขไปตรงกันกับเลขของแม่เรียนครับ ไปตรงกันกับเลขของแม่เรียนสิเป็นเลขตัวใดกับไปรับชมกับแม่ต๋องครับนั่งถ่ายอยู่ทั้งผุนครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงกันไม่เด้อครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับแม่ต๋องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่ตองสวัสดีค่ะ
คุณแม่ฝันว่าจังไดก่อนนะครับ
ฝันว่าได้ขับรถนี่ล่ะก็
ฝันว่าไดครับรถมอเตอร์ไซค์ปิ้งไก่คันนี้
จ้า
เดี๋ยวเอาออกให้ นี่ หมายเลขทะเบียน
ค่ะท่านผู้ชมทะเบียนรถของคุณแม่ตองนะคะเนาะ
จ้า ก็เลยดึงเอาไว้สองใบพอดีเขามีสองใบนะ
15 ค่ะท่านผู้ชม 15
โอ้เขามีสองใบก็เลยดึงไว้สองใบ15ด้วยครับด้วยท่านผู้ชมแม่ต๋องดึงไว้แล้วสองใบฮะ
จ้า ว่าสิ ถ้าเห็นก็สิเอาอีกอยู่
ถ้าเห็นก็สิเอาอีก
จ้า
<laughs> ให้ได้โชคใจเด้อครับงวดวันที่1 มิถุนายนพ.ศ.
จ้า งวดที่แล้วนั้นได้ล้านหน่อยดึงให้06นั่น
2565 บ่
ก็เลยบ่ฮู้ว่าเจ้าของถือเลขจนมือรุ่นมา โอ้ไปซื้ออันนั้นมาตรวจอ้าว ดึงตอนใดเนาะเนี่ยมาคิดได้มุมอ้าหลานหน่อยดึงให้ไอ้บักอ้วนๆที่มานั่งเล่นอยู่นี่นั่น
โอ้ครับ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 
ค่ะ
ก็เลยได้ใบหนึ่ง
ได้ใบหนึ่งก็ถือว่าได้
อ๋อ
จ้ะ
โชคเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ร้านหน่อย
งวดนี้ 15นี่มั่นใจบ่คุณแม่
มั่นใจอยู่ค่ะ
โอ้ยมั่นใจแห้งครับได้สองแผ่นแล้วเนาะ
อืม จ้ะ
ครับผม
เอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งเนี่ยค่ะ คุณแม่
ใส่ลอตเตอรี่เบิ่งเบิ่งครับ
ลอตเตอรี่มาให้เบิ่งเนี่ยค่ะ
เบิ่งนะ
คุณแม่เพิ่นจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม
จับไปแล้ว
มากันจักคนมาสองคนบ่
ครับผมครับผม
ค่ะมาสองคน
งวดที่แล้วที่ข่อย
โอ้คุณแม่
เดี๋ยว
ถือไว้แล้วค่ะลอตเตอรี่15ค่ะท่านผู้ชม15สองแผ่นนะคะกับ 93
ค่ะ
438 215 438 215 378 115ตัวนี้93มาได้ใช้ครับคุณแม่นี่
93นี่ดึงออกมานำกันนี่แหละค่ะ
โอ้ดึงออกมานำกัน
ค่ะ
281 393ครับแต่มักนี่15เนาะคุณแม่เนาะมันตรงกับทะเบียนรถเนาะ
จ้า
ตรงกับทะเบียนรถของคุณแม่
แล้วข่อยก็ฝันเห็นเจ้านั่น
ฝันเห็นผมอีก
บัดนี้ข่อย
โอ้
ขอหมายเลข โทรศัพท์เจ้าพัดเอาหมายเลขบัญชีให้
ฮะ บ่
ข่อยเลยบอกว่าข่อยบ่มีเงินสิโอนดอกอันนั้นตัวนี้ล่ะอีแม่อันหมายเลขบัญชีนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่
โอ้ในความฝัน
จ้า
ในความฝันนะ
ในความฝัน
อ่าบอน
หมายเลขบัญชีของบ่าวแอมนี่ เลขท้ายนี่ มันตัวใดก่อนฮะ 899 246 2942
42
ครับผม
42
ในความฝันน่ะฝันเห็นบ่าวแอม
จ้ะ
โอ้หมายเลขบัญชีบ่าวแอมเนาะครับเนาะ
บ่แอมอายุเท่าใดละนอนี่เนาะ
ผมบอกครับผมอายุ43ปีครับ
โอ้สื่ออายุเนาะ 43
ครับผม ครับ 43ครับอายุ43ปีเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม จ้ะ
ครับก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม
จ้ะ
ลองเอาไปซื้อเลขลองเบิ่งแม่ปะเพิ่นฝันดีครับ
เดี๋ยวสิโทรไปหาอีกอยู่
ฝัน ครับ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 แต่เบอร์โทรบ่าวแอมเราทงเนี่ยเอาให้แม่ปะโอ้แม่ต๋องแม่ต๋อง
เออ
<laughs> เอาให้แม่ต๋องแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะจ้ะ
แม่ต๋องเป็น
ครับเอาให้
ถึงมาแล้วจักงวดก่อนนะคะคุณแม่ต๋อง
โอ้ยจำบ่ได้แต่แม่ป้านะเพิ่นถือ13 14งวดพุ่นละติดต่อ
13 14 งวด
สี่งวด
พี่สาวเนาะ
อ่ะจ้ะ
ครับผมพี่สาวคุณแม่ก็ได้ดูคือกันเนาะ
เพิ่น ได้จ้ะงวดที่แล้วก็ได้งวดนี้ก็ได้ลอตเตอรี่ได้สองงวด
โอ้ได้สองงวดซ้อนครับ
อ๋อ
อืม
ท่านผู้ชม
ชม
อืมอันบาทนี้เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนครับข้างทางครับ
ยังรบกวนเด้อค่ะ อยู่ข้างทางเนาะค่ะเนาะคุณแม่เพิ่นขายปิ้งไก่
อัน คุณแม่ ฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้คุณแม่ขับไปไสครับ
ครับก็บ่ฮู้ว่าขับไปไสค่ะแต่
ก็ขับไปเรื่อยนี่ล่ะบ่
จ้ะ
อืม
แต่บ่ฮู้ว่าสิไปไสแต่ฮู้ว่าได้โทร ไปเอาไอ้ อันนี้นำเพิ่นนี่ล่ะเอาหมายเลข
บัญชี
โทรศัพท์บัดบ่เอาให้เอาให้หมายเลขบัญชีว่าซั่น
โอ
อื้
ข้อยก็ว่าบ่เอาดอกหมายเลขบัญชีจะเอาหมายเลขโทรศัพท์ว่าซั่น
ม
ครับครับครับ
อืมในความฝันนั่น
จ้ะ
2942 42ครับ
42
942เลขท้าย
942
ครับเลขท้าย942ครับ
942
เลขท้ายของหมายเลขบัญชีธนาคารเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ 942เนาะ
ครับผม
ว่า
942
บ่าวแอมนั่นเขียนให้ว่าซั่น
ครับผมคือจังเขียนหมายเลขโทรศัพท์เนาะหมายเลขโทรศัพท์ในลงท้ายด้วยตัวใดนอ098โอ้ย
090
092 092 508 2684 84
อืม
ลงท้ายด้วย84เด้อครับหมายเลขโทรศัพท์บ่าวแอมเนาะครับเนาะ
4 84เนาะ
ครับ 092 508 2684ครับ
จ้ะจ้ะ
แต่ว่าเลขทะเบียนรถของคุณแม่15นี่ค่ะท่านผู้ชม
อืม
15นี่งามเนาะค่ะท่านผู้ชม
15 15
จ้ะงาม
ตรงกับเลขของคุณแม่เรียนเลยค่ะท่านผู้ชม
ตรงกับเลขดังไม่เลี่ยนนะครับนี่แม่ปะครับ
เต้โอ
ค่ะตร้งกับเลข
ไม่เลี่ยนของหันแล้วก็บอกคือ
ดังแม่เรียน
06เต็มๆเลยได้ครับ
เต้เออ
ครับผม
มานี่แม่นเนาะ
งวดนี้เราก็ให้1516
เออ
ก็ตรงกับคุณแม่ฝันเลยค่ะตรงกับคุณแม่ตองฝันเลยค่ะ
เออ
ทะเบียนรถตรงกับทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ15
อืม
อืมครับครับ
เดี๋ยวไปหาเบิ่ง
คุณแม่ต้องอายุจักปีครับ
อายุ56
อายุ56ปี
จ้ะ
56
โอ้ครับ
เออแต่แม่ปะคุยกันว่านแม่ปะได้ ฝันว่าเออซื้อเลขให้กูแน่ซื้อเลขกูแน่บอกข่อยเนาะว่า ซื้อตัวใดล่ะ65เพิ่นว่า
อืม65
อืม
จ้ะ
ครับครับครับ โอ้รถก็ได้
กัน 1556ก็งามเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
15อายุ56 ปี
อืม
ครับ ครับผมก็ขอขอบคุณคุณแม่ต๋องหลายๆครับที่ให้ตัวเลขบ่าวแอมเลาะทุ่งกับเอาไปฝาก
จ้ะ
FC เนาะครับเนาะ
อืม จ้ะ
1515เนาะ
จ้ะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวผมขอส่องทะเบียนรถของแม่ต๋องหน่อยเด้อครับเด้อ โอ้ปิ้งไก่ก็ขายดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคุณนะ ไม้ละ10 บาทบ่คุณแม่
จ้ะ
ครับผมบ่าวแอมเอาสองไม้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ่ายปิ้งไก่ให้เบิ่งก่อนครับ เหลืองอุยหุยครับท่านผู้ชมพุ่นนะโอ้ฮ้อนๆ อุ่นๆกำลังอุ่นๆครับท่านผู้ชม นี่เด้อครับ ฝันว่าขี่ไปไสกับบ่ฮู้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ทะเบียนอุบลตัวนี้ครับ
จ้ะ
อบนี่1551เนาะคุณแม่กลับกันเนาะ
จ้ะ
อืมครับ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 
อายุของคุณแม่ก็56
อายุ56ปีครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกะสิจดตัวเลข ของแม่ต๋องไว้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่
นั่น
1มิถุนายนเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
1มิถุนายนเด้อครับเด้อพศ2565มาเบิ่งตัวเลขตั้งที่เบิ่งมัน
นี่ค่ะท่านผู้ชม
มีตัวเลขตัวหยังบ่ครับ
ทะเบียนรถของคุณแม่ต๋องนะคะเนาะคุณแม่ต๋องฝันว่าได้ขี่
อืม ครับผม
ไปเลาะทางใดก็บ่ฮู้คุณแม่ต๋องว่า แล้วทะเบียนรถ1515เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ถ้ารับชมตัวเลขครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
แนวทาง บาล
เพิ่นก็ขายปิ้งไก่อยู่ข้างทางครับก็มีรถสัญจรไปมากะเสียงอยากดังแน่ก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆครับท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยครับครับผมท่านผู้ชมที่เคารพนี่เด้อครับตัวเลขของแม่ต๋องครับท่านผู้ชมแม่ต๋องฝันว่าได้ครับรถมอเตอร์ไซค์ปิ้งไก่ จะขับไปไสกับบ่ฮู้ครับท่านผู้ชมแต่เลขทะเบียนรถนี่15ครับ1515ครับ ตรงกับเลขแม่เรียนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขอายุแม่ต๋องนี่ก็56ปี56ปีก็เข้าแก็บกันอีกครับกับเลขแม่เรียนเนาะครับเนาะคันฐานมันตัดหน้าตัดเลนตัดหน้าตัดหลังเลนครับท่านผู้ชม1516เลขแม่เรียนครับเลขแม่ต๋องน่ะ15กับ56ครับท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่า ใกล้เคียงกันเข้ากันครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ งวดวันที่1มิถุนายนพศ2565ครับท่านผู้ชมเนาะก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางประธานมีโชคมีลาภนำกันครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เบาแอมบะทงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้า ให้มีโชคมีลาภอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ